นี่ทางนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะและทางพวกนายนะจะใช้เวลานานอีกแค่ไหนกันเนี่ยเฮ้ย ถ้าว่างแล้วก็รีบมาช่วยพวกเราซิ ฮะอะไรกันเล่า นั่นมันเป็นคำพูดของคนที่ขอความช่วยเหลืองั้นเหรอ คุณมู่ถ้าปล่อยให้พวกมันทำสำเร็จแล้วก็คุณนะคุณจะได้มีปัญหาเพิ่มเติมนะ เอางี้ไหมล่ะถ้าว่าคุณช่วยพวกเราแล้วก็ผมจะให้เงินคุณ5 ล้านเพิ่มเติมด้วยว่าไงล่ะ หืม พูดแบบนี้ มันค่อยน่าสนใจขึ้นหน่อยแล้วล่ะนะ เฮ้ยฝ่ามืออมตะโอ้ ฮะเรียบร้อยแล้วอย่าลืมล่ะ5 ล้านที่นายเสนอมาเนี่ย ส่วนเรื่องที่เหลือก็เอาตามที่นายต้องการได้เลยนะ ศิษย์พี่คิดว่าเขากับอาจารย์ใครแข็งแกร่งกว่ากันงั้นเหรอ มันก็พูดยากนะแต่มู่เฉินเฟิงอาจจะแข็งแกร่งกว่า เอาเป็นว่านะให้คนของพวกเรานำตัวพวกมันกลับไปที่นิกายก่อนและรอให้ท่านอาจารย์ตัดสินใจก็แล้วกันนะ ครับทราบแล้ว เหรอนั่นมัน อย่าละสิระวังนะยังมีคนอื่นอยู่อีกนะ ฮะอะไรกันนะอีบ้าเอ้ยใช้วิธีลอบโจมตีงั้นเหรอ หลบการโจมตีของฉันได้ด้วยงั้นเหรอถ้างั้นก็ลองหลบนี่ดูสิ โย โย โยบ้าเอ้ยศิษย์พี่ระวังตัวด้วยนะเข็มนี่มันอันตรายมากเลยล่ะ <laughs> นิกายดอกบัวสีขาวลีซีซี เป็นไงล่ะฉันต้องขอโทษด้วยนะแต่ว่าฉันไม่เคยทำภารกิจผิดพลาดมาก่อนล่ะ เฮ้อแต่ว่าครั้งนี้นี่ล่ะที่จะเป็นครั้งแรกที่เธอทำภารกิจล้มเหลวแล้วนะ ที่พูดนี่หมายถึงเขาอย่างนั้นเหรอ โอ้ ฉันก็แค่คนที่เดินผ่านทางมาก็เท่านั้นล่ะ ฉันไม่เกี่ยวอะไรด้วยสักหน่อยนะ ปรมาจารย์ที่อายุน้อยขนาดนี้ว่าไงล่ะอยากจะเข้าร่วมกับนิกายดอกบัวสีขาวของพวกเราไหม เพราะว่านายเป็นปรมาจารย์ที่อายุน้อยช่างหาได้ยากจริงๆนั่นแหละ ฮะไม่ละฉันไม่สนใจเลยนะ <laughs> นายยังเด็กเขาจะยังไม่เข้าใจโลกนะสิ นี่เธอน่ะจะมั่นใจในตัวเองมากเพราะว่าเธอมีอาวุธวิเศษของตัวเองนั่นแหละก็ฉันขอบอกไว้เลยว่าเธอน่ะลงผิดไปแล้วล่ะนะ นี่ นายน่ะไม่คิดจะเข้าร่วมนิกายดอกบัวสีขาวของพวกเราจริงๆงั้นสินะ ก็ใช่นะสิแล้วฉันก็รับเงินมาแล้วด้วยฉันน่ะไม่ใช่คนที่ผิดคำพูดของตัวเองซะด้วยสิ พอดีว่าฉันเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับคำพูดที่สุดเลยนะ ฮะถึงแม้ว่าจะน่าเสียดายแต่ฉันคงจะต้องฆ่าแกทิ้งตั้งแต่ตอนนี้ซะแล้วสิ ฮะอย่างเธอเนี่ยนะคิดจะฆ่าฉันคนนี้นะฝ่ามืออมตะเฮ้ย เหรอ อะไรเนี่ย ให้ตายสิ หนีเร็วชะมัดเลยฮะ ยี่มู่เฉินเฟิงฉันจะจำชื่อนายไว้อีกไม่นานเราจะได้พบกันใหม่แน่ และภาพก็ตัดมาณเมืองอยู่โจว เอาล่ะอย่างที่ทุกท่านได้เห็นฉันอยากได้ยินผลประเมินของลู่เฟิงจากเพื่อนร่วมงานทุกคนแหละนะณบริษัทโอเวอร์ไทม์จำกัด พิจารณาแต่ตอนที่เขาสู้กับหลีซีซีแล้วผมคิดว่าเขาน่าจะอยู่ในขอบเขตควบแน่นลมปราณแล้วล่ะครับ คนคนนี้คือผู้จัดการระดับทั่วไปหูหงหลีแต่จากการที่เราได้ลองตรวจสอบประวัติของเขาพบว่ามันแปลกเกินไปนะครับ สิ่งที่สำคัญอันดับแรกคือการรักษาเสถียรภาพของพื้นที่ตะวันตกเฉียงใต้ไม่ใช่ไปสืบประวัติของเขานะ ประธานบริษัทเซิงลู่ เข้าใจแล้วล่ะครับผมจะส่งคนไปติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดและให้รายงานกลับมาทันทีถ้ามีเรื่องอะไรนะครับ เรื่องนี้นายจะต้องไปที่เมืองหยานเปยเป็นการส่วนตัว ถ้าเป็นไปได้ฉันอยากให้เขาเข้ามาร่วมกับบริษัทของพวกเราด้วย ไม่เลวแฮะกระบี่พวกนี้ แม้ว่ามันจะไม่ได้ดีมากนักแต่มันก็ยังใช้ปล่อยพลังสายฟ้าได้แค่ใส่พลังวิญญาณเข้าไปซึ่งก็พอใช้งานได้อยู่แล้วนะ เอาล่ะ ตอนนี้ฉัน ก็มีอาวุธติดตัวไว้ใช้แล้วล่ะ ว่าแต่ว่าเนี่ย ไอ้เจ้ารถคันนั้นตามฉันมาตั้งแต่ออกจากวัดลัทธิเต่าแล้วนี่นะนี่ฉันโดนหมายหัวอีกแล้วงั้นเหรอ คุณลูกครับจากการจับตาดูของผมสามารถยืนยันได้ว่ามู่เฉินเฟิงมีทักษะในการสร้างและควบคุมอาวุธด้วยครับ เอาเป็นว่าผมจะจับตาดูเขาต่อไปและรายงานให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ เน่เน่เน่คุณน่ะตามฉันมาตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรอทำไมไม่ลงมาคุยกันสักทีล่ะ ฮะ ถ้างั้นก็สวัสดีนะผมหูหงหลีเป็นผู้จัดการทั่วไปของบริษัทโอเวอร์ไทม์ผมอยากจะพูดคุยกับคุณในนามของบริษัทนะครับ โห งั้น ไม่เอาหรอกนะไม่ว่าจะเป็นบริษัทอะไรฉันก็ไม่สนใจทั้งนั้นล่ะอย่ามาตามฉันอีกล่ะไม่งั้นนายได้เจอดีแน่ โอ๊ะอะไรเนี่ยสะท้อนกลับงั้นเหรอ นี่มันออร่างั้นเหรอนี่คุณเป็นใครกันแน่เนี่ย ฮะบริษัทโอเวอร์ไทม์ของพวกเราเป็นบริษัทที่คอยดูแลเสถียรภาพของสังคมนะครับ หรือให้พูดง่ายๆก็คือการจัดการผู้คนที่เป็นอิสระเหมือนกับคุณและสร้างความสมดุลให้กับสังคมมณฑลนี้นะ ถ้างั้นแล้วมันจะเป็นยังไงล่ะถ้ามีคนไม่ยอมทำตามพวกคุณเนี่ย บริษัทของพวกเรานั้นมีคนที่แข็งแกร่งอยู่มากมาย และนี่ก็คือยุคสมัยใหม่และเราเองก็มีเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยอีกด้วย ถึงแม้ว่าคุณจะแข็งแกร่งแค่ไหนแต่คุณเนี่ยก็ประมาทบริษัทของพวกเราไม่ได้หรอกนะ ฮะ ดูที่คุณพูดมาก็มีเหตุผลนะ ฮ่าฮ่าถ้าเป็นแบบนั้นพวกเราจะมาคุยกันได้หรือยังล่ะครับ งั้นก็ได้เรียกสถานที่นัดคุยมาได้เลย และภาพก็ตัดมาณกลางเมืองอยู่โจ <laughs> คุณอู๋เราได้พบกันอีกแล้วนะคะ ฉันรับปากเขาเอาไว้แล้วยังไงฉันก็ต้องมาอยู่แล้วล่ะ <laughs> ถ้างั้นคุณอู๋อยากจะสั่งอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าคะ นี่ฉันรู้ว่าเธอพยายามทุกวิถีทางที่จะเชิญฉันไปทานอาหารเย็นแต่ว่าฉันน่ะแนะนำมาล้มเลิกความคิดซะเถอะ เพราะไม่ว่ายังไงแล้วตระกูลอู่ของพวกเราก็ไม่วันเข้าร่วมกับตระกูลเจิ้งของพวกคุณหรอกนะ งั้นเหรอไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกันนะแต่ทันทีที่คุณบอกปฏิเสธไปฉันเองก็รู้สึกโล่งใจขึ้นมาเหมือนกันแหละ <laughs> นั่นก็เพราะว่าเธอกดดันตัวเองมากเกินไปนะสิ ฉันน่ะมีเป้าหมายที่จะต้องทำให้สำเร็จอยู่นะ เธอน่ะมีปัญหาอะไรกับมู่เฉินเฟิงกันแน่น่ะ ทุกอย่างเกี่ยวกับเขาไม่ได้อยู่ในแผนการในอนาคตของฉันทุกสิ่งที่เขาทำน่ะมีแต่เรื่องไร้สาระทั้งนั้น <laughs> งั้นเหรอโง่เง่าชะมัด นี่คุณหมายความว่ายังไงนะ มู่เฉินเฟิงน่ะแข็งแกร่งมากเธอรู้เรื่องนี้ไหม จริงๆแล้วตามข้อมูลที่ฉันได้รับมาน่ะในตอนนี้เขาเป็นปรมาจารย์ที่อายุน้อยที่สุดในมณฑลแล้วล่ะนะ เธอรู้หรือเปล่าล่ะว่าเขาน่ะแข็งแกร่งมากแค่ไหน <laughs> และนั่นแหละคือเหตุผลที่ฉันบอกว่าเธอมันโง่มู่เฉินเฟิงน่ะเขาคนนั้นเหนือกว่าที่เธอจะจินตนาการได้ แล้วไงล่ะตอนนี้เธอรู้สึกเสียใจไหมหืม ว่าแต่ทำไมคุณถึงได้ประเมินเขาสูงขนาดนั้นกันนะ มู่เฉินเฟิงน่ะอดทนมานานหลายปีบุคลิกและความอดทนของเขาอยู่เหนือยิ่งกว่าคนทั่วไปเยอะมาก และที่สำคัญก็คือเขาน่ะน่าสนใจยิ่งกว่าเธอแน่นอน ฮะนี่คุณตัดสินใจตามใจตัวเองมากเกินไปหรือเปล่านะ ไม่หรอกถ้าหากว่าเธอดีได้สักครึ่งหนึ่งของเขาแล้วก็ฉันก็คงไม่ปฏิเสธเธอแบบนี้หรอกนะ และถ้าหากว่าเธอเป็นคนที่มีความสามารถแล้วก็ ป่านนี้ครึ่งหนึ่งของตระกูลเจิ้งก็ควรจะเป็นของเธอไปตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรอ ฮะ จริงๆแล้วก่อนที่ฉันจะมาพบเธอนั้นฉันน่ะได้ให้คนของฉันประเมินตระกูลเจิ้งของเธอไว้หมดแล้วล่ะ เพราะฉะนั้นฉันน่ะไม่อยากจะร่วมมือกับตระกูลที่โง่เขลาหรอกนะ ถ้างั้นต้องขอบคุณคุณโอที่ช่วยเตือนสติฉันแต่ว่านะมู่เฉินเฟิงน่ะตามจีบฉันมานานแล้วล่ะเพราะงั้นฉันก็ยังมีโอกาสอยู่ใช่ไหม <laughs> ไม่ว่าจะน่าเสียดายที่ร่วมมือกับตระกูลอู่ไม่ได้แต่ถ้าหากว่ามีมู่เฉินเฟิงเข้ามาอยู่ในตระกูลของพวกเราแล้วก็ตระกูลเจิ้งของพวกเราก็คงจะสามารถยกระดับให้สูงขึ้นได้สินะ <laughs> ฉันละเชื่อเลยให้ตายสิ ฮะคุณอู๋นี่คุณกำลังหัวเราะดูถูกฉันอยู่งั้นเหรอ <laughs> มู่เฉินเฟิงนะเขาเป็นผู้ชายที่ฉันชอบนะเพราะงั้นล่ะ ฉันจะบอกอะไรให้รู้ไว้นะฉันน่ะชอบเขาถึงขนาดที่สามารถยกตระกูลอู่ของฉันให้กับเขาได้เลยล่ะ <laughs> แล้วเธอล่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเธอน่ะไปสนใจเรื่องของตัวเองเถอะอย่าผู้หญิงโง่ และภาพก็ตัดไป โอ้ นี่คือบริษัทที่คุณพูดถึงอย่างนั้นเหรอไม่เห็นจะมีอะไรพิเศษเลยนี่ <laughs> ภายนอกพวกเราก็เป็นบริษัทธรรมดาธรรมดานี่แหละครับ เอาล่ะเชิญเข้าไปข้างในเถอะท่านประธานรอคุณอยู่นะครับ ฮะยินดีต้อนรับน้องชายฉันกำลังรอคุณอยู่เลยนะ แล้วอยากเจอฉันมีเรื่องอะไรกันเนี่ย คุณมู่เชิญนั่งก่อนสิครับ ฮะน้องชายเพิ่งมาที่นี่และยังไม่ชินมากนักทำตัวเหมือนกับเป็นบ้านตัวเองเถอะนะ ไม่จำเป็นต้องเกรงใจพวกเราหรอก เหรองั้นเหรอถ้างั้นฉันจะทำแบบนั้นก็แล้วกันนะ โห น้องชายนี่จะเป็นคนที่ไม่เหมือนใครจริงๆเลยนะ เอาล่ะฉันจะไม่ปิดบังก็แล้วกัน สิ่งที่ฉันอยากจะเจอกับคุณนั่นก็เพราะอยากจะให้คุณมาทำงานกับพวกเรานะ เฮ้ ข้อเสนอค่อนข้างดีเลยนี่ มีวันหยุดให้ในช่วงสุดสัปดาห์ทำงานวันละ8 ชั่วโมงไม่มีการทำงานล่วงเวลาและยังมีประกันให้อีก5 ฉบับอีกด้วยแฮะ สวัสดิการของพนักงานบริษัทเราคือพื้นฐานที่เราใช้ยื้อพนักงานเก่าเอาไว้นะ ค่าจ้าง 2,001 หยวน เอ๊ะฉันจำได้ว่าค่าจ้างขั้นต่ำในหยูโจวคือ 2,000 หยวนไม่ใช่เหรอ ฮ่า ดูเผินๆเงินเดือนของพวกเราอาจจะไม่สูงแต่ว่าสวัสดิการของบริษัทของพวกเรานั้นดียิ่งกว่าที่อื่นมากนะว่าไงล่ะ <laughs> คุณลู่คิดว่าฉันต้องการเงินอย่างนั้น ไม่หรอกน้องชายผมรู้ดีว่าคุณไม่ใช่คนธรรมดาคุณนะไม่ได้ต้องการเงินอยู่แล้ว แต่บริษัทให้โอกาสนายในการทำงานนายก็ควรจะรู้สึกขอบคุณซะด้วยซ้ำนะ เออ เว้นแต่ว่านาย จะไม่ใช่มู่เฉินเฟิงตัวจริงนะ มู่เฉินเฟิงนะอายุครบ20ในปีนี้ และเขาก็เป็นลูกนอกสมรสของตระกูลมู่ เขานะ ตามจีบเจิ้งฉีซึ่งเป็นลูกสาวของตระกูลเจิ้งมาตั้งนานแล้วล่ะ และแม้ว่าเขา จะตามจีบเจิ้งฉีมาตั้งหลายปีแต่ก็ไม่สามารถประสบความสำเร็จได้ หลังจากนั้นจู่ๆเขาก็ปรากฏตัวบนถนนและเห็นจี้อยู่หลินถูกทำร้ายเขาเลยเข้าไปช่วยและเขาจึงไปมีความขัดแย้งกับทายาทของตระกูลเจิ้งเอก โอ้ ตรวจสอบประวัติฉันมาอย่างละเอียดเลยงั้นสินะเนี่ย ฮะโปรดอย่าประมาทในอำนาจของบริษัทเราจะดีกว่านะฉันขอถามนายอีกครั้งว่า นายนะใช่มู่เฉินเฟิงจริงๆไหมเนี่ย และภาพก็ตัดไปณบริษัทตระกูลเจิ้ง พ่อครับผู้คนทั้งหมดอยู่ภายใต้การควบคุมของเรา คนของเราในหยานเปยสามารถเริ่มแผนการได้ตลอดเวลาครับ เข้าใจแล้วเลยนะ ฮะ ผมว่านะคุณพ่อครับครั้งนี้พวกเราดำเนินการแบบลับๆมันไม่มีทางเลยที่ตระกูลมู่นะจะสามารถยืนหยัดอยู่ต่อไปได้อีกนะ เฮ้อ ช่วงนี้แกเหนื่อยเกินไปแล้วนะกลับไปใช้เวลากับแม่ของแกบ้างเถอะนะ เดี๋ยวก่อนสิครับพ่อผมนะเป็นคนดำเนินการเรื่องนี้ทำไมพ่อถึงไม่ให้ผมจัดการต่อล่ะครับ ผมนะจะทำให้ตระกูลมู่ต้องสิ้นหวังเลยคอยดูซิคุณพ่อครับ เฮ้ สมแล้วล่ะที่เป็นลูกชายของฉันฉันนะชอบแกก็ตรงนี้นี่แหละ ถ้างั้นแกก็อย่าทำให้ฉันต้องผิดหวังล่ะไอ้เจ้าลูกชาย เฮ้อเข้าใจแล้วครับผมจะทำลายตระกูลมู่ให้ได้ภายใน3 วันเลยล่ะ <laughs> มู่เฉินเฟิงครั้งนี้แกจะต้องคุกเข่าต่อหน้าฉันคนนี้คอยดูเถอะ พวกแกไปพักผ่อนกันให้เต็มที่เต็มตัวพวกเรากำลังจะมีงานใหญ่กัน ขอรับทราบแล้วครับ นี่ลุงเฉิงคิดว่าชายคนนั้นกำลังทำอะไรอยู่งั้นเหรอ หืม ผมก็ไม่ใช่พยาธิในท้องของเขาซะด้วยสิจะไปรู้ได้ยังไงล่ะครับว่าเขากำลังทำอะไรอยู่นะ เขาอาจกำลังฝึกฝนอย่างหนักอยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่งก็ได้มั้ง หืมเขาน่ะไม่ใช่คนที่น่าเบื่อแบบนั้นหรอกนะฉันเชื่ออย่างนั้นล่ะ3 วันหลังจากนี้ตระกูลเจิ้งจะเริ่มต่อต้านตระกูลมู่อย่างเป็นทางการงั้นเหรอ ลุงเฉิงดูเหมือนว่าตระกูลเจิ้งใกล้ที่จะลงมือแล้วล่ะ โอ้ ถ้ามู่เฉินเฟิงอยู่ด้วยตระกูลมู่ของพวกเขาก็ไม่จำเป็นต้องกลัวอะไรหรอกผมว่านะ นี่มันไม่ได้เหมือนกับยุคก่อนนะถ้าหากว่ามู่เฉินเฟิงประมาทแล้วก็บริษัทไม่อยู่เฉยแน่ลุงเฉิงพูดออกไปที่บริษัทกันเถอะ แต่ผมคิดว่านะคุณหนูหลังจากที่เขาได้แสดงฝีมือไปมากมายขนาดนั้นตอนนี้บริษัทนะเขาจะติดต่อเข้าไปแล้วล่ะ และภาพก็ตัดกลับมาณบริษัท เป็นยังไงบ้างล่ะหลังจากพิจารณาแล้วคุณคิดว่ายังไงบ้าง จะพูดยังไงดีล่ะ ฉันไม่ใช่มู่เฉินเฟิงแต่ก็เป็นมู่เฉินเฟิงนั่นแหละ ฮ่อถ้าพูดมาขนาดนี้แล้วก็เล่ามาให้ฉันฟังหน่อยเถอะ ฉันเชื่อว่าคุณไม่ใช่คนที่น่าเบื่อใช่ไหมล่ะ ถ้างั้นคุณเคยได้ยินเรื่องการกลับชาติมาเกิดของผู้เป็นอมตะไหมล่ะ เออ ว่าไงนะ ถ้างั้นเรื่องทุกอย่างก็สมเหตุสมผลแล้วล่ะ โอ้อะไรเนี่ยเชื่อเหตุผลที่ไร้สาระแบบนั้นด้วยงั้นเหรอ อ๋อ ก่อนนะ บริษัทของพวกเรานั้นติดต่อกับผู้คนมากมายหลายประเภท และที่คุณถามว่าเชื่อเรื่องไร้สาระนั่นไหมนะมันก็ไร้สาระจริงๆนั่นแหละ แต่ว่านะ ถึงจะเป็นอย่างนั้น มันก็ไม่มีเรื่องอะไรที่สมเหตุสมผลไปมากกว่านี้แล้วล่ะ บริษัทของคุณเต็มไปด้วยคนที่มีความสามารถเลยนี่นะ แต่ยังมีผู้ฝึกฝนอยู่อีกมากมายหลายประเภทอีกด้วยนี่ ยุคสมัยเปลี่ยนแปลงไปแล้ว และจำเป็นต้องมีรูปแบบใหม่ ระหว่างคนธรรมดา เพื่อที่จะได้บรรลุวัตถุประสงค์ในการอยู่ร่วมกันให้ได้แหละนะ ข่าวด่วนค่ะ เหตุระเบิดที่เกิดขึ้นจากเหตุการณ์ท่อก๊าซรั่วใกล้กับวัดเหล่าจิ้น ปัจจุบันมีผู้เสียชีวิต XX คนค่ะ นี่แหละคือเหตุผลและจุดประสงค์ของบริษัทของพวกเราล่ะ โทษทีนะ แต่ว่าฉันไม่สนใจนะเรื่องที่คุณพูดมา ฉันก็แค่อยากใช้ชีวิตแบบตัวของตัวเองก็แค่นั้นแหละ และไม่ว่าใครที่มันกล้ามารบกวนฉัน มันจะต้องตายละ คุณบอกว่าตัวเองเป็นผู้อมตะกลับชาติมาเกิดสินะ ตอนนี้ฉันเชื่อ 70-80% บริษัทกำลังศึกษาค้นหาวิธีการฟื้นฟูพลังวิญญาณอยู่นะ <laughs> งั้นเหรอ แต่ว่าพลังวิญญาณเนี่ยเกิดขึ้นจากสวรรค์และโลก คุณเนี่ยประเมินตัวเองสูงเกินไปแล้วล่ะ ถ้าคุณคิดว่าจะใช้สิ่งนั้นเพื่อดึงให้ฉันเข้าร่วมกับบริษัทของคุณแล้วล่ะก็ ฉันขอแนะนำว่าให้ล้มเลิกความคิดนั้นไปโดยเร็วที่สุดซะเถอะ ฮะ ฉันก็บอกไปแล้วไม่ใช่เหรอ ว่าอย่ามาดูถูกพลังของบริษัทของพวกเรานะ ฉันขอเตือนนะว่าอย่าให้มีเป็นครั้งที่3ล่ะ ถ้าการฟื้นฟูพลังวิญญาณไม่สามารถดึงดูดคุณได้แล้วล่ะก็ งั้นข่าวนี้คุณจะเพิกเฉยไม่ได้แน่นอน ชิอะไรเนี่ยไอ้เจ้าพวกตระกูลเจิ้ง พวกมันรนหาที่ตายสินะ เน่คุณมู่เฉินเฟิง ถ้าหากว่าคุณไปที่ตระกูลเจิ้งในตอนนี้ ทางบริษัทของเราจะไม่ยอมให้คุณทำตามใจชอบแน่ ว่าไงนะ นี่แก ขู่ฉันงั้นเหรอ เอาล่ะ พวกนายนะคุยกันต่อเถอะได้เวลาฉันเลิกงานแล้วล่ะนะ ฮะ คือว่านะ คุณลู่จะสื่อว่าบริษัทมีวิธีที่ดีในการช่วยตระกูลมู่ให้ผ่านพ้นเรื่องนี้ไปได้นะครับ แน่นอนว่าคุณต้องเข้าร่วมกับบริษัทของพวกเราสักก่อนแหละนะ เหรอ ฉันจะเข้าร่วมกับบริษัทก็ได้ แต่บริษัทนะจะต้องให้อิสระกับฉันมากที่สุด ส่วนฉันเองก็จะปฏิบัติตามกฎของบริษัทเช่นกันแหละนะ แล้วก็อีกอย่างนะ ฉันต้องการเงินเดือนที่สมเหตุสมผลด้วย เข้าใจใช่ไหม ฮะได้เลยครับ ผมสามารถที่จะช่วยเหลือคุณได้ คุณนะจะได้เป็นพนักงานพิเศษ และหลังจากที่คุณเซ็นสัญญาแล้ว บริษัทจะช่วยเหลือคุณในทุกๆด้านครับ ว่าแต่ว่าตำแหน่งพนักงานพิเศษนะมันคืออะไรงั้น ตำแหน่งพนักงานพิเศษ เงินเดือนคือ1 ล้าน รวมไปถึงผลประโยชน์ต่างๆมากมาย และคุณจะไม่ต้องมาทำงาน ถ้าหากว่าไม่มีงานพิเศษแล้วก็นะ <laughs> งั้นเหรอ ดูเหมือนว่าพวกคุณจะวางแผนเอาไว้แบบนี้แล้วสินะเนี่ย บริษัทไม่เคยเตรียมการเรื่องแบบนี้เอาไว้ก่อนหรอกครับ อ๋อ งั้น แล้วจะทำยังไงเกี่ยวกับสงครามธุรกิจระหว่างตระกูลมู่กับตระกูลเจิ้งกันล่ะ อำนาจสูงสุดของบริษัทของพวกเรา ก็คือการดูแลความปลอดภัยของทุกคนภายในตระกูลมู่เท่านั้นนะครับ ฮะ ว่าไงนะ นี่พวกแกกล้าดียังไง ถึงมาหลอกฉันแบบนี้นะ นี่ เดี๋ยวก่อนสิ เรื่องของสงครามธุรกิจ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของฉันเองเถอะ ฮะ อู่เซี่ยวฟานงั้น ว่าแต่ทำไมเธอถึงมาอยู่ที่นี่ได้นี่ ก็ตระกูลอู่มีหุ้นในบริษัทนี้ ไม่แปลกตรงไหนล่ะ ที่ฉันจะมาเยี่ยมบริษัทของตัวเองนะ <laughs> และก็นะ ดูเหมือนว่าตอนนี้นายเองก็เป็นพนักงานของฉันแล้วเช่นกันนี่ งั้นเหรอ ให้ตายเถอะนะอย่ามาสร้างปัญหาสิ ฉันกำลังคุยธุระอยู่นะ เอ๋ <laughs> แต่ว่าฉันกำลังคุยเรื่องจริงจังนะ บริษัทนะจะรับรองความปลอดภัยของทุกคนในตระกูลมู่เอง ส่วนฉันขอรับประกันความปลอดภัยด้านทรัพย์สินทั้งหมดของตระกูลมู่ ถ้าหากว่าตระกูลเจิ้งกล้าลงมือจริงๆนั่นแหละก็ ฉันจะเอาคืนให้เป็น2 เท่าเลยเป็นไงล่ะ เหรอ2 เท่าเลยงั้นเหรอ ฮะ ขอบคุณมาก ไม่ต้องขอบคุณไปหรอกนะ นายน่ะเป็นผู้ชายที่ฉันสนใจ แต่หากว่าไม่ช่วยนายแล้ว ฉันจะไปช่วยใครได้ล่ะ นี่ นายน่ะมัวนั่งทำอะไรอยู่ตรงนี้กันล่ะ ไม่รู้ตัวหรือยังไง ว่าตัวเองเป็นก้างขวางคออยู่นะ <laughs> เข้าใจแล้วล่ะครับ ถ้างั้นเชิญเลยครับ ดูเหมือนว่าเธอเนี่ยจะมีความลับซ่อนไว้เยอะจังเลยนะ ไม่หรอกนะ ฉันจะไปเทียบกับนายที่ปกปิดความสามารถมาตั้งหลายปีได้ยังไงกันเล่า เหรอ ว่าแต่ว่าเธอรู้ไหมว่าเจิ้งเป่ยอยู่ที่ไหนนะ คำนวณจากเวลาแล้ว ตอนนี้คงจะใกล้ไปถึงบริษัทตระกูลมู่แล้วล่ะ นี่ มู่เฉินเฟิง นายนะอย่าทำอะไรใจร้อนล่ะ อย่าลืมสัญญาที่ให้ไว้กับบริษัทนะ ฮะ ไม่ต้องกังวลไปหรอกนะ ฉันเองก็เป็นคนที่มีเหตุผลนะ ณ บริษัทตระกูลมู่ เด้เจิ้งเป่ย โอ้ นายน้อยมู่ถึงกับมาต้อนรับฉันด้วยตัวเองเลยงั้นเหรอ เฮ้ย นี่แกคิดจะทำอะไรตระกูลมู่นะ เฮ้ย แกนะกล้าดียังไงมาเสียมารยาทกับคุณเจิ้งอยากตายหรือยังไงกันนะฮะ มันยังไม่ถึงคิวแก รอไปก่อนดีกว่านะอย่าเห่าให้มากนัก ฉันจะถามแกอีกครั้ง นี่แกนะคิดจะทำอะไรกับตระกูลมู่กันนะฮะ ฮ่าฮ่าฉันจะทำอะไรมันก็เรื่องของฉัน ถ้าแกอยากจะรู้แล้วก็คุกเข่าและถามฉันดูสิ เผลอๆบางทีฉันอาจจะยอมตอบแกก็ได้นะ ฮึ โย โยโอ้ยขาฉันขาฉัน นี่แกนะ พามเรื่องไร้สาระ พอหรือยังล่ะ เอาละตอนนี้ถึงตาคิวแกแล้วเนี่ย คุณมู่คือเรื่องทั้งหมดนี้มันเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันนะครับคือผมก็แค่ ผมไม่ขอยุ่งดีกว่านะ ฮะ ยังถือว่าแกฉลาดนะ นี่ บอกฉันมาสิ เรื่องที่จะทำลายตระกูลมู่นั้นเป็นความตั้งใจของแกหรือว่าพ่อของแกกันเนี่ย เอ้ยมู่ฉินเฟิงแกกล้าดียังไงถึงมาเตะขาของฉันจนหักแบบนี้กันนะฮะ เฮ้ย โอ้ เฮ้ยถ้าแกแน่จริงก็ฆ่าฉันเลยฆ่าฉันเลยสิ โอ้ เฮ้ยฆ่าฉันเลยสิวะถ้าหากฉันตายแล้วก็เรื่องนี้ไม่มีทางจบนะคอยดูสิ งั้นนะ มู่เฉินเฟิงหยุดนะ นี่นายกำลังทำอะไรนะหยุดเดี๋ยวนี้นะ